ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ชีวิตคนเรานี่ต้นทุนนั้นไม่เท่ากัน คนเราทุกคนนั้นเกิดมามีต้นทุนชีวิตของแต่ละคนที่แตกต่างกัน ไม่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานะครอบครัวหรือสภาพแวดล้อมที่อยู่ที่อาศัยของแต่ละคนซึ่งจะไม่เท่ากัน เพราะคนเราเนี่ยทุกคนนั้นเราเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่สามารถเลือกที่จะทำได้ เลือกที่จะสร้างต้นทุนชีวิตของเราได้ ขึ้นมาใหม่ งอกงามมาใหม่ ได้ด้วยตัวของเราเอง บางคนมีต้นทุนในชีวิตที่ดีกว่าสูงกว่าก็อาจจะไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้เร็วกว่าแต่ก็จะไม่ใช่กับว่าทุกคนถึงแม้ว่าเราจะมีต้นทุนที่ดีกว่า แต่ถ้าเขาไม่มีความเพียรพยายามและไม่ลงมือ เขาก็อาจจะได้แต่ช้ากว่าคนที่มีต้นทุนที่ต่ำกว่าแต่เขามีความพยายามและมีความตั้งใจต้นทุนในชีวิตของเรานั้นคือประสบการณ์ในชีวิตที่เราได้พบเจอในชีวิตแต่ละวัน เราต้องรู้จักบทรู้จักทบทวนตัวเองในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน แต่ละเดือนหรือแต่ละปีของตัวเอง ว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นเราจะเรียนรู้ได้พบได้เจอประสบการณ์ในตนเองในเรื่องอะไรบ้าง ที่สามารถทำให้เรารู้จักมีต้นทุนในชีวิตที่ดีขึ้น หรือเพิ่มขึ้นอาตมาคิดว่าต้นทุนในชีวิตเนี่ยของอาตมานั้นก็ไม่ได้ดี แต่ก็ไม่ได้แย่ หรือไม่ดีเลย แต่อาตมาคิดว่าต้นทุนของอาตมานั้นอาจจะดีกว่ากับคนอีกหลายๆคนที่เขามีต้นทุนที่แย่กว่าอีก เพราะอาตมานั้นยังโชคดีที่เกิดในครอบครัวที่มีพ่อแม่พี่น้องคอยดูแล ถึงแม้ครอบครัวของเรานั้นจะเป็นครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยฐานะดีร่ำรวยมั่นคงมั่งมี แต่อาตมาก็พอมีอยู่มีกิน มีใช้แบบไม่ขาดสน ไม่ขัดสนเลย อาตมาคิดว่าชีวิตที่เป็นอยู่แบบนี้ พอใจกับสิ่งที่มี แล้วอาตมาก็ได้บวชเข้ามาศึกษาในพระพุทธศาสนา พ่อแม่ก็ดีใจเช่นกัน เดิมทีตอนนั้นอาตมาก็เป็นวัยรุ่นนั่นแหละ วัยรุ่นคึกคะนองเหมือนกัน พอคิดได้แล้วอาตมาก็โอ้นี่เนาะต้นทุนชีวิตเราไม่เท่ากัน เพื่อนๆของอาตมานี่ เพื่อนๆของอาตมานี่ รวยกันหมดทำงานกันหมด เหมือน แต่เราก็ไม่ได้ขาดสนอะไรเลย ทุกวันนี้อาตมามีครอบครัวและพี่น้องคอยส่ง แต่พอบวชเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องคอยส่งอาตมาก็ส่งให้ทีนี้ สนับสนุนให้ คอยจัดการก็เกือบทุกอย่าง เพราะตอนนี้อาตมาก็มีหน้าที่ที่จะบวชศึกษาพระธรรมวินัย นี่แหละ ตนเองให้ดี ที่สุด ตั้งใจศึกษาขยันหมั่นเพียรเพื่ออนาคตนะเห็นไหม และเพื่อครอบครัวของตัวเองก็ได้ เทศให้ญาติให้พ่อแม่พี่น้องให้แม่ให้พ่อได้ฟัง เคยจะไปหางานทำทางเพื่อนแบ่งเบาภาระเพื่อ ของที่ครอบครัว อาตมาไม่เคยได้ ไปสักครั้งเลย แต่กลับไปอยู่ที่บ้านทุกปี เพราะครอบครัวคงจะเป็นห่วง เนาะแต่ก็ไม่เป็นห่วงพออยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ นี่ ทำให้พ่อแม่ชื่นอกชื่นใจ ในเมื่อเห็นลูกบวชเข้ามาในพุทธศาสนาแล้วพ่อแม่ก็ นอนหลับฝันดี แต่ก่อนก็ นอนไม่หลับเนาะ เพราะเป็นวัยรุ่น พอบวชเข้ามาแล้วพ่อแม่ก็เบาใจ เราก็ศึกษาพระธรรมวินัยตอบแทนพระคุณท่าน ที่ได้บวช ที่ได้เห็นชายผ้าเหลือง วันนี้ก็ยกธรรมะ ง่ายๆ สไตล์เหมือนอาตมานี่แหละ การที่เราช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่เนี่ยของพ่อแม่ เท่าที่จะทำได้ ญาติโยมคือคนสุดท้ายของครอบครัว ที่ยังเรียนอยู่หรือทำงานอยู่เพราะคนอื่นจบกันหมดแล้วนี่ และคือความหวังสุดท้ายของครอบครัว ญาติโยมลูกหลานก็คิดว่าจะต้องทำได้ จะต้องเรียนให้จบและมั่งและมีงานทำ และจะดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี พ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างดีที่ผ่านมาประสบการณ์นี้ มาแล้วพี่ๆทำได้ ญาติโยมก็ทำได้ เราคิดว่าเราจะต้องทำได้ บอกกับตัวเองเสมอว่าจะต้องทำ จะต้องมีความพยายามให้มากขึ้น นี้เพื่ออนาคตและความสำเร็จในวันข้างหน้าของญาติของโยม ก็ขอเจริญพรญาติโยมเข้ามาฟังเข้ามาชมในคลิปนี้ มีสาระก็กดถูกใจเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาตมาพระตัวน้อยๆ ความรู้ก็ยังไม่มาก แต่พยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดให้ญาติให้โยม เราไม่แข่งกับใคร แข่งกับใจตัวเองเป็นพอ ขอเจริญพร อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ขอสมดังใจหมายทุกประการเทอญ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอเจริญพร